นี้ที่เรียนเชิญทุกท่านมาเนี่ยนะคะทุกอำเภอที่เป็นเนี่ยเราจะคือกรรมการเราตั้งคำสั่งมาแล้วแต่เรายังไม่เคยพบปะนาคาตากันเนาะเราจะเคลื่อนไปในทิศทางไหนโคกหนองนาของชัยภูมินะคะซึ่ง step แรกท่านพจ.ก็ได้อ่านรายชื่อเครือข่ายที่เรามีในเนี้ยที่ในคำสั่งที่ท่านผู้ว่าแต่งตั้งแต่ว่าเราจะมาตั้งเครือข่ายเฉพาะโคกหนองนาเราเพื่อขับเคลื่อนภารกิจ โคกหนองนาชัยภูมิยังไงให้ก้าวสู่จุดหมายปลายทางนะคะซึ่ง อันนี้คือทฤษฎีเนาะแต่ข้อเท็จจริงเนี่ย เราได้ส่งหนังสือให้แต่ละอำเภอแต่งตั้งเครือข่ายของอำเภอไว้แล้วแล้วก็พิจารณาประเมินแล้วก็ทำแผนร่วมกันซึ่งทราบว่าอย่างแก้งคอนี่ก็จะมีแผนที่เราจะขับเคลื่อนแลกเปลี่ยนเอามือกันทุกเดือนอยู่แล้วนะคะอยากให้ทุกๆอำเภอทำแบบแก้งคอแล้วก็ในส่วนของระดับจังหวัดวันนี้เราก็จะทำแบบนั้นก็คือวันนี้หลังจากจบตรงนี้ก็จะทบทวนเรื่องเครือข่ายเนาะที่ท่านมานั่งตรงนี้เป็นตัวจริงหรือไม่ที่เป็นแกนนำแต่ละอำเภอตอนนี้ยังสามารถปรับได้เพราะว่าเราจะปรับในเรื่องของที่ปรึกษาด้วยเราจะเพิ่มเติมใน อย่างพระอาจารย์แจ็คเจ้าคุณแจ็คอย่างเงี้ยเราจะมาเพิ่มเข้ามาแล้วท่านมีข้อเสนอท่านไหนที่เป็นปรมาจารย์ของโคกหนองนาเอามาเป็นที่ปรึกษาเราก็อยากจะฟังความคิดเห็นจากแต่ละอำเภอด้วยแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามานะคะเราจะทำคำสั่งปรับปรุงคำสั่งทีเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะคะเราพอดีส่งตัวอย่างของขอนแก่นให้ดูในกลุ่มไลน์ท่านไหนที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะในกลุ่มไลน์จังหวัดตอนนี้เรามีไลน์โคกหนองนาจังหวัดอยากให้ทุกๆท่านเข้าไปอยู่ในนั้นเพื่อเราจะได้แลกเปลี่ยนกันการประเมินใน 5P นี่เราจะดูในเรื่องเนี่ยอันแรกเนี่ยผ้าติดกระดุมพิษก็คือไปต่อบ่ได้หรอกค่ะคือเรื่องสถานที่แปลงไหนที่น้ำท่วมเราประเมินศักยภาพมันอยู่ระดับ C นะคะมันพลาดตรงไหน 5P นี่พื้นที่บ่หรือว่ากลไกเครือข่ายมันบ่สำเร็จแต่ส่วนมากตอนนี้ที่อยู่ระดับ C น้องแอนบอกว่าเป็นแปลงที่น้ำท่วมนะคะคือพืชผลที่เขาปลูกมันเสียหายน้ำท่วมมันตายนะคะก็ต้องวางแผนในระดับอำเภอระดับจังหวัดว่าเราจะไปช่วยเขายังไงเห็นไหมคะเอาไปเอามือไปช่วยกันปลูกไหมทีนี้ก็ต้องเชิญภาคีที่เกี่ยวข้องที่มีองค์ความรู้เรื่องพืช ได้คุยกับเกษตรอยู่ว่าเอ๊ะต้นไม้ที่มันตายที่ช่วงน้ำท่วมไม่กี่เดือนไม่กี่วันเนี่ยมันตายเราก็ต้องศึกษากับให้เกษตรอำเภอมาเล่าฟังว่าพืชไหนที่มันทนน้ำแม่นไหมคะ แต่เท่าที่ดูที่ผ่านมานี่เห็นมะขามเทศก็ตายแปลว่า ผู้ที่มีองค์ความรู้เรื่องนี้เราต้องเชิญภาคีในเขตภาคีที่มีความเชี่ยวชาญความชำนาญว่ารู้ว่าเฮาสิแนะนำยังไงให้โคกหนองนาเราอยากปลูกอหย่างค่ะแปลงที่น้ำมันเคยท่วมมันก็จะท่วมทุกปีแม่นไหมคะเราต้องวางแผนกันยังไงอันนี้คือจุดประสงค์ที่อยากให้เราแลกเปลี่ยนกันว่าคอยปลูกอันนี้ได้มันบ่ตายเดี๋ยวปีหน้าน้ำก็มาอีกคือเก่าเจ้าต้องปลูกแบบนี้เด้อเจ้าอย่าไปปลูกต้นนี้น้ำขัง 3-4 มื้อก็ตายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแลกเปลี่ยนกัน หนึ่งก็คือปรับโครงสร้างกรรมการว่าเราจะผู้ใดบ่เคลื่อนผู้ใดบ่อยู่ลมหายไปแล้ว หรือว่าบ่เฮ็ดแล้วเฮาสิเฮ็ดจังไดเพิ่นกลับมาเข้าสู่ระบบกับเฮาแล้วใครที่ทำแล้วสำเร็จเป็นต้นแบบเราก็จะมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการวางแผนระดับจังหวัดอย่างที่หนูส่งเข้าให้ดูในไลน์เนาะขอนแก่นเนี่ยเขาวางแผนกันเขาก้าว ล้ำหน้าเราไปนิดนึงก็เลยเอาขออนุญาตเอามาเป็นตัวอย่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่ไปประชุมกรมกับท่านพจ กรมก็ให้ขอนแก่นไป present ว่าเขาทำยังไง เพราะตอนนี้เขาสร้างเครือข่ายโครงข่าย อย่างท่านพจว่ามันต้องมีเงินมาเกี่ยวข้อง ทีนี้เงินเราจะเอามาจากไหน ขอนแก่นเขาตั้งเป็นกลุ่มออมทรัพย์นะคะ ในเครือข่ายโคกหนองนาแหละตั้งเป็นกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นมาเพื่อเกื้อกูลเกื้อหนุนกันกลุ่มออมทรัพย์สามารถสมาชิกแปลงนี้ไม่มีทุนต่อก็ยืมกันนะคะ ซึ่งเขาก็เฮ็ดเป็นระบบพอสมควรนะคะ คือการรวมกลุ่มภาคีของเราอย่างนี้แหละ คือเครือข่ายก่อน step แรก แล้วก็มาร่วมพบปะพูดคุยกันนะคะ แล้วก็วางแผนว่าผลผลิตที่มันออกมา สมมติว่ากล้วยมันเยอะมันจะล้นตลาดเราขายเป็นกล้วยดิบไม่ได้แล้ว เราจะไปทำยังไงต่อตะไคร้แม่นปะคะแล้วก็ปลาขอนแก่นนี่ตัวอย่างที่เขาเริ่มทำก็ทำอยู่นำร่องอยู่3อำเภอที่เขาปลูกตะไคร้เยอะก็คืออำเภอพลแวงน้อยแวงใหญ่ตอนนี้เขาสามารถวางแผนการผลิตตะไคร้พันธุ์ใดที่ตลาดต้องการ มีบริษัทมารับซื้อเขาทำ MOU กับบริษัทที่จะซื้อที่รับปากว่าจะซื้อกับท่านตลอดท่านต้องผลิตให้เขาได้ เดือนละกี่ตัน ปีละกี่ตัน อันนี้คือขอนแก่นก้าวไปถึงตรงนั้นแล้ว แล้วเขาก็ทำเป็นนำร่อง3อำเภอ ทีนี้ถ้า3อำเภอนี้สำเร็จ เดี๋ยวเขาก็จะไปขยายโครงข่ายของเขามี26อำเภอของเขาคือกันนะคะ เมื่อวานก็มาคุยกับทีมงาน